สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ วันนี้ จะมาแชร์วิธีนะครับ กำจัดเห็บน้องหมานะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ เห็บกับหมัดเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็หน้ามอมเลยเขาชอบเล่น ดินเล่นเลนนะครับ ซึ่ง สังเกตนะครับ ในตัวเขามีเห็บมีหมัดนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ ใช้ น้ำยาอาบน้ำของเขานะครับกำจัดเห็บนะครับ มันเอาไม่อยู่นะครับ มันไม่ตายนะครับ สองตัวนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้นะครับ แต่ว่า มันกำจัด ได้ไม่หมดไม่ดีพอนะครับ แล้วเผอิญนะครับ ผมก็นำ เจ้าตัวนี้นะครับมาใช้ร่วมนะครับ แล้วเห็นผลดีนะครับ เห็บหมัดนะครับ มัน หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ มันไม่มีเลยนะครับ มันตายหมดเลย นะครับ ตัวนี้ เป็น S85 นะครับ สารกำจัดแมลงนะครับ ที่ผมเคยใช้ฉีด แมลง กับผลไม้ไม้ผลต่างๆของผมเองนะครับ ก็ตัวนี้มันไม่มีอันตรายต่อสัตว์ที่มีกระดูกนะครับ ก็คือ ถ้าจะ ทำให้สัตว์ที่มีกระดูกตัวใหญ่นะครับ มีอันตรายนะครับ ก็ต้องใช้จำนวนปริมาณที่มากนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เลยมาทำคลิปนะครับนำเสนอ สำหรับเพื่อนๆนะครับ มีปัญหากับเห็บหมัดของน้องหมานะครับผมแล้วกำจัดเท่าไหร่ก็ เอาไม่อยู่นะครับผม มันไม่หมดจากตัวน้องหมานะครับผมก็ จะมาแนะนำตัวนี้นะครับ ใช้ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์นะครับ อาบน้ำกำจัดเห็บหมัดของน้องหมานะครับผม ใช้ร่วมกันนะครับ โดย ใช้ตัวนี้นะครับ2ช้อน นะครับผม ช้อนประมาณนี้นะครับ ช้อนกินข้าวที่เขาแถมกับพวก กล่องโฟมอะไรพวกนี้ประมาณนี้ครับ ใช้ประมาณ2ช้อนนะครับ ผสมน้ำก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณลิตรครึ่งถึง2ลิตรนะครับ เอาตัวนี้นะครับ ผสมเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็1ช้อนก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้อีก1ช้อนนะครับ ประมาณนี้ครับ2ช้อน จากนั้นนะครับก็กวน ให้ผสมกับน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจไม่แน่ใจก็ใช้ถุงมือสวมก็ได้นะครับ แล้วก็ ทำการคนผสมหรือหากิ่งไม้อะไรก็ได้นะครับ มาทำการคนผสม ประมาณนี้นะครับ น้ำก็จะออกสีขาวขุ่นๆลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการล้างตัวน้องหมาก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยให้มันเปียกชุ่มๆก่อน แล้วก็ตักตัวนี้นะครับ ไปราดที่ตัวน้องหมาคลุกเคล้ากับ แชมพูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอาบให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ทำการล้างตัวน้องหมาก่อนนะครับ ให้ตัวเขาเปียกชุ่มๆก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวน้องเขาก็เริ่มเปียกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรา เอา S85 ที่เราผสมไว้นะครับ ใส่บนตัวน้องนะครับ แบบนี้นะครับ ราดบนตัวน้องเลย ให้ทั่วนะครับ แล้วก็นำผลิตภัณฑ์นะครับที่ อย่าเพิ่ง หนูอย่าเพิ่งสะบัดขนสิ นำผลิตภัณฑ์นะครับที่เรา ใช้อาบให้เขานะครับมา บีบใส่นะครับ แล้วก็ฟอกขนนะครับให้ น้องทั้งตัวเลยนะครับผม ทำการสระนะครับขนของน้องนะครับ สักประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ ให้น้องไปเรื่อยๆนะครับ ผสมกับ ผลิตภัณฑ์นะครับ มันจะได้มีฟองนะครับ ทำการ สระ หมักขนนะครับสักประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะครับ 5 ถึง 10 นาทีนะครับเพื่อให้ตัวยา S85 นะครับมันออกฤทธิ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกฤทธิ์แล้วครับตัวหมัดตัวเห็บที่อยู่ในตัวน้องหมานะครับมันก็จะตายทันทีนะครับ แล้วเวลาเราล้างน้ำนะครับมันก็จะหลุดออกไปกับน้ำ ได้เลยนะครับผม เป็นวิธีกำจัดง่ายๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราอาบเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้น เพื่อนๆก็ผสมน้ำลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่นนะครับเอาไปฉีดพ่นที่พื้นดินบริเวณที่น้อง เขานอนนะครับบริเวณนั้นนะมันจะมีเห็บหรือหมัดนะครับไต่อยู่ตามพื้นดินนะครับ ก็เอาไปฉีดพ่นตรงนั้นนะครับ หรือจะ ผสมให้มันเข้มกว่านั้นสักนิดนึง ก่อนที่ผมผสมนะครับ2ช้อนก็เพิ่มเป็นสัก 3-4 ช้อนก็ได้นะครับเพื่อให้ความเข้มข้นมันเยอะขึ้นนะครับ เอาไปพ่นตามกำแพงบ้าน แล้วก็พื้นที่ที่น้องเขานอนนะครับตามพื้นดินอะไรพวกนี้นะครับที่มันมีเห็บหมัด นะครับ อยู่แน่ๆนะครับผมเอาไปพ่นตามนั้นเพื่อกำจัดนะครับเวลาน้องเขาไปนอนซ้ำนะครับมันจะได้ไม่กลับมาอีกนะครับผม เวลา กรณีที่มี หมัดในตัวน้องอีกก็ทำแบบนี้นะครับ ได้เลยนะครับเป็นการกำจัดเห็บกำจัดหมัดนะครับ ให้น้องนะครับผม ด้วยการอาบน้ำนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นนะครับที่พื้นดินบริเวณพื้นที่ที่น้องเขานอนนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่เลี้ยงหมา เลี้ยงน้องหมาไว้นอกบ้านนะครับผม ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ บนหูน้องครับมีตัวหมัดตัวเห็บนะครับเต็มเลย ดำๆนะครับ รับประกันนะครับน้องไม่เป็นอะไรแน่นอนนะครับ น้องไม่ เมาไม่อะไรแน่นอนนะครับเพราะว่าเราใช้ปริมาณที่ ไม่ได้เข้มข้นนะครับแล้วก็ ผสมกับ ตัว ผลิตภัณฑ์อาบน้ำนะครับ มันจะทำให้ขนน้องยังหอมนะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนอาบเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการอาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนของน้องนะครับก็เริ่ม ผิวเริ่มไม่ค่อยมีหมัดไม่ค่อยมีเห็บแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ เจ้าเห็บหมัดนะครับที่เคยมีนะครับ ก็หลุดร่วงนะครับ ไปกับ ล้างนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ที่เราใช้ไม่หมดนะครับ เราก็สามารถ นำไปฉีดพ่นนะครับ บริเวณที่น้องนอนนะครับสำหรับของผมนะครับ น้องชอบนอนใต้โต๊ะตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกหลายๆจุดนะครับ ภายในบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะ นำตัวนี้นะครับ ไปฉีดพ่นนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ จะใช้บัวรดน้ำนะครับ ใส่แล้วก็ราดนะครับ บริเวณที่น้องนอนก็ได้นะครับ ก็เป็นการกำจัดเห็บหมัดนะครับ ที่อยู่ตามพื้นดินนะครับ พวกมดพวกแมลงนะครับ ก็ รับรองตายหมดแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับน้อง เขาชอบแทกดินนะครับ เพียงแต่ว่าการอาบน้ำตัวเนี้ย สำหรับผมนะครับเพื่อกำจัดเห็บหมัดในตัวน้องเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวน้องก็ออกไปเล่นเลอะอยู่ดีนะครับสำหรับ น้องหมาที่บ้านของผมเองนะครับ เขาชอบไปลงเล่นน้ำตามสระตามคลองนะครับ แล้วก็นอนคลุกดินนะครับ ตามหลุมตามอะไรพวกนี้นะครับ แล้ว มันมีช่วงนี้มันมีหมาจากบ้านอื่นนะครับ เข้ามาด้วยนะครับ ทำให้ เกิดเห็บหมัดในตัวของน้องได้ง่ายนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ